ยังมีต่อขาหลัง เออ <laughs> เถียงนะคะ ขุนทองเถียงเหมือนใครเหมือนพี่ขุนนี่แหละค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสีดอขุนเงินนะคะ วันนี้พาพี่ขุนมาผ่อนคลายค่ะ มาถูต้นไม้ แล้วก็จะพาไปเดินออกกำลังกายกันค่ะ โอ้ ถูสบายเลย เพราะว่าเขาตัวสูงนะคะ ถ้าถูต่ำๆนี่คือน้องๆถูหมดแล้ว อือ ถูทีละสองต้นเลยค่ะ คันมากใช่ไหมพี่ขุน เออ เอาเต็มที่เลยค่ะ นะ ทำ เขาคันนะคะ ช้างเป็นปกติค่ะ ถ้าเกิดว่า ยิ่งเวลาช่วงไปทัวร์นะคะ อาบน้ำเสร็จใหม่ๆนี่ อุ้ย ถู ถู เสร็จยัง หายคันหรือยังครับ ถูต่อนะคะ อืม นึกว่าจะหยุดแล้วนะคะ คันขาทั้งถูคือคันทุกทุกทุกพื้นที่ คันทั้งตัวเลยค่ะ ทั้งขาหลังขาหน้าท้องหน้า เออ ยังไม่เสร็จพ่อ เดี๋ยวถูก่อน ยังไม่หายคันเลย
น่าน่าน่าปะปะ
ปะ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 
ปะปะปะ
สายไฟลูกสายไฟ
ไปไป ไป ไป ลงมาไป เอา ไป
เขาจะหัก ต้นไผ่นะคะ สายไฟอยู่ข้างบนนะคะ โอ้ โอ้ เต็มที่เลยครับ เออ อืม
มา
ก็ต้องคอยยืนเฝ้ากลัวไปหัก
มามา มา
ต้นไผ่นะคะ นี่สายไฟ
มามาไปไปเนี่ยไป
อย่าอย่าหักลูก
มา มามามาไป
อย่าหักมามามาไปกินตรงอื่นกินตรงนี้ไม่ได้
ไป เนี่ย ไป
ดูดูมือไม่ยอมนะคะ
แม่ มาแล้ว
โอ้
ไปไปไปมา
ไป
มา
เดี๋ยวค่ำ เดินกินหญ้า ไปเที่ยวกัน
มา
ยังอยากถูอีก ดูนะโอ้ ยังไม่หายคันเลยพ่อ
มา มา มาเร็วมา มา
ไป
มา
ยังมีต่อขาหลัง
มามามา
เออ
มา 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 มาพี่มา
เถียงนะคะ ขุนทองเถียงเหมือนใครเหมือนพี่ขุนนี่แหละค่ะ
เอา
กินน้ำเหรอ
เอ๊ะ
อันนี้แหละ
เอา
เดี๋ยวไปเปิดน้ำให้
เอาได้ คิดฮะคิด
น้ำไหลแล้วครับ
เอา เอา ได้ ถอยลูกถอย ถอย
มาถูต่อนะคะ
เอา
อ่า อาบน้ำไปด้วยถูไปด้วยครับ
ไป ถอย ลูกถอย ถอยคุณเงินถอย ถอยคุณเงิน
ไปค้นหาอะไรนะ
อ่าลูก แน่
โอ้
แน่ แน่แน่
หักไหม โอ้เกือบหัก
เย็นไป เย็นไป
หลุดเลยใช่ไหม
ถอนเลย พูดดีข้างแน่ลูกถอย
อ่า
ถอยไป ถอย
ถอยออก ถอยออก
ถอยถอยถอยลูกถอย ถอยหน่อย ถอย ถอย เอ้ย
โดนนิดเดียวเอง หลุดเลยนะคะ หลุดออกเลย อืม ไปหาอะไรกินอยู่
ถอยนาย
โอ้ย สบายใจเขาค่ะ
ถอย
ได้อาบน้ำด้วย ได้ถูด้วย ฝนมาแล้ว ฝนตกมาอีกแล้ว อืม โอ้ อืด โอ้ยยกขาด้วย ทำทำ อย่ามาตดใส่เด้อ โอ้
มามามาถอย มาได้ถอยมา มา
มามาอย่าไปหาพ่อใหญ่เด้อน่ะ
มาถอยมาถอย มามามาถอยมา ถอยมาถอยมา ถอย
ฝนมาแล้วค่ะ
ไม่ถอยมา ถอยมา ถอยมา
ดูน้องขุนแสนล้านมาก็มาถูอีกค่ะ ต้นไม้วิเศษของบ้านสามขุน อือ เออ
แกมันไม่รู้ว่าเอายาทา
อะไรแก้มนะ มันด้าน
มียา
อืมค่ะ
เฮ้
โอ้โหดูคันมาก
ครีม มันจะมีครีมครีมเหลืองครีมครีมเหลืองตัวข้างเงียบแพงเอาคือกัน
มันนอนแปลกๆมันมันนอน มันนอนหงายท้อง มันจะติด
คุณมาถอยถอย
ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปของเรานะคะ
มา
ก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ